สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ ก็วันนี้ถ้าพูดถึงตัว Galaxy Note Series นะครับ ผมว่าหลายๆคนก็ต้องถึงตัว S Pen นะครับ ที่เป็นจุดเด่นหลักๆของตัว Note Series เลยนะครับ วันนี้ผมเลยมีตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG มารีวิวนะครับ ก็ส่วนรายละเอียดเป็นยังไง แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจมั่งก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูในเรื่องของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ตัวนี้นะฮะตอนที่เห็นครั้งแรกผมว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งว้าวมากๆเลยอ่ะเพราะว่าด้วยการดีไซน์รูปร่างของมันอ่ะมันค่อนข้างมีความสวยงาม แต่อย่างหนึ่งเลยที่ผมไม่ค่อยชอบนั่นก็คือตัวขอบจอที่มันค่อนข้างโค้งมนนะครับนี่การใช้งานมันก็คือจะค่อนข้างลำบากนะสำหรับผมนะที่เคยใช้รุ่นก่อนๆที่เป็นจอโค้งเหมือนกันนะฮะเวลาการใช้งานเล่นโซเชียลเล่นโทรศัพท์เงี้ย นิ้วชอบไปโดนตรงขอบจอตรงนี้ทำให้การสัมผัสการอะไรมันค่อนข้างติดขัดแล้วก็ผิดพลาดนะครับแต่มันก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการใส่เคสนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้หน้าจอเป็นแบบ Gorilla Glass อันนี้เป็นรุ่นที่เจ็ดเลยนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความคงทนมากครับแต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายมากเลยนี่ครับจับนิดเดียวก็เป็นรอยนิ้วมือแล้วเนี่ยด้านหลังเต็มเลยนะครับดีไซน์ตัวเครื่องของตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้าG ตัวนี้นะฮะก็ยังคงความใหญ่นะครับที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับแล้วก็มีลักษณะที่มนๆหรือมีลักษณะที่คล้ายกับตัว Samsung Note สิบ Plus นั่นเองนะฮะเพราะว่ายังใช้รูปแบบของที่เป็นอ่า Infinity O Display นะครับแต่ขนาดจะเป็น หกจุดเก้า นิ้วแทนนะครับจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะด้านบนของตัว Note ยี่สิบ Ultra นะครับตัวนี้จะมีถาดใส่ซิมนะครับแล้วก็เป็นรูไมโครโฟนนะครับแล้วก็ทางด้านขวาของตัวเครื่องอันนี้จะไม่มีอะไรนะครับจะโล่งๆนะฮะแล้วก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่ม power เปิดปิดนะครับ นะแล้วก็มาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านซ้ายสุดของตัวเครื่องนะครับตอนนี้จะเป็นตัว S Pen นะครับจะย้ายมาอยู่ทางซ้ายมือแทนนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัวลำโพงแล้วก็ตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับแล้วก็จะเป็นไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีกล้องทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็โมดูลกล้องก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆนี่นะครับเหมือนตัว เอส ยี่สิบ Series นะฮะกล้องหลักที่เป็นตัว Wide Angle นะครับก็จะมีความละเอียดที่หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับเป็น Telephoto นะครับความละเอียดที่สิบสองล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็น Ultra Wide นะครับก็จะมีความละเอียดอยู่ที่สิบสองล้านพิกเซลเหมือนกันนะฮะก็ไล่เรียงลงมาเลยนะครับในในส่วนของสเปคของตัว Samsung ตัวนี้นะครับก็หน้าจอการแสดงผลเป็นแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ใช้ชิปเซ็ตที่เป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็จะมีสองขนาดนะครับนั่นก็คือ RAM แปด กิก กับ RAM สิบสอง กิก นะครับแล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับตัวนี้เป็น Android สิบ นะครับที่ครอบทับอ่า One ยู ไอ สองจุดห้า นั่นเองนะฮะแบตเตอรี่ให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับเรามาดูในส่วนของตัว S Pen กันก่อนนะฮะก็ อย่างที่บอกนะครับว่า Samsung ตัว Note ยี่สิบ Ultra ตัวนี้นะฮะก็ถูกพัฒนาได้ให้ S Pen ดีขึ้นนะครับ คือการเขียนนะครับมันค่อนข้างตามการลากเส้นของเราในทันทีครับ ไม่ต่างกับที่เราเขียนในกระดาษเลยนะครับ คือมันค่อนข้างเร็วขึ้นมากเลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัว S Pen ยังมาพร้อมฟังก์ชันที่เป็นแบบไร้สายด้วยอ่าเหมือนกับเป็นตัวรีโมทสั่งงานเลยก็ว่าได้นะครับ ก็สามารถสั่งงานด้วยการขยับ S Pen นะครับด้วยท่าทางต่างๆนะครับ นี่ครับก็อย่างแรกเลยครับพอเราเปิดตัว S Pen ขึ้นมาปุ๊บมันจะมีฟังก์ชันของการโน้ตนะครับเด้งขึ้นมาทันทีนะครับ ก็เราสามารถเขียนได้นะฮะก็นี่นะครับ ฟังก์ชันแรกของมันนะฮะคือเมื่อเราเขียนตัวเอียงๆใช่ไหมครับมันจะมีฟังก์ชันปุ๊บที่เราปรับเทคให้มันตรงได้นะครับนี่อันนี้มันค่อนข้างโอเคเลยนะฮะแล้วก็แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถบันทึกไฟล์นี่นะครับเป็น Microsoft Word Microsoft อ่า PowerPoint พี ดี เอฟ อะไรก็ได้นะครับอืมและอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับนั่นก็คือการ จดพร้อมกับการบันทึกไปด้วยก็ได้นะครับ ที่เรียกว่าอ่า Audio Bookmark นะครับเป็นฟีเจอร์บันทึกเสียงนะครับ ไปที่ตัวคล้ายๆกับตัวเขาเรียกว่าอะไรคลิปหนีบกระดาษนะฮะแล้วกดที่บันทึกเสียงนะครับ แล้วเราก็เขียนได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลองเขียนดูนะครับ แล้วก็กดบันทึกขณะนี้ก็กำลังบันทึกอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราเขียนเสร็จแล้วก็กด stop นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ play เลยเนี่ยก็ลองสังเกตดูนะครับ มันก็จะขึ้นนะตามที่เราเขียนตามวินาทีที่เราบันทึกด้วยนะครับ ว่าวินาทีนี้เราเขียนอะไรไปบ้างนะครับ นี่ เรามาดูการสั่งงานด้วย S Pen กันบ้างดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็สามารถกดปุ๊บ กดครั้งหนึ่งก็หยุดนะครับ แล้วก็พอกดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการเล่นนะครับ หรือว่ากดแล้วดันขึ้นนี่มันก็จะเป็นการเพิ่มเสียง หรือลดเสียงก็เป็นการกดแล้วลากลงนะครับ หรือจะใช้ตัว S Pen เป็นการลั่นชัตเตอร์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายรูปดู อ่าเรียบร้อยนะครับ S Pen ยังสามารถสั่งการ snap หน้าจอได้ด้วยนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็เราก็ลากเลยว่าเราต้องการยังไงนะครับ ต้องการแค่นี้ปึ๊บนะเรียบร้อยนะครับ มันก็จะครอปตามที่เรา select ไว้นะครับ หรือเราจะเขียนเพิ่มก็ได้นี่ครับ การใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้ได้หลากหลายประโยชน์มากๆเลย อันนี้ก็เป็นการใช้ S Pen คร่าวๆนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของตัวกล้องของตัว Note ยี่สิบ Ultra ตัวนี้บ้างดีกว่านะครับ กล้องหลังของตัวนี้จะเป็น Triple Camera นะครับที่บอกไปแล้วนะครับ อย่างกล้องหลักนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็กล้องอันที่สองนะครับเป็นอ่าที่เรียกว่า Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสอง อืมแล้วก็เลนส์สุดท้ายก็เป็น telephoto ที่มีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันนะฮะ อันนี้สามารถซูม optical ได้ถึง ห้า เท่านะครับ แล้วก็เป็นการซูมแบบ Hybrid Optical นะครับ ได้ถึง ห้าสิบ เท่า ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะฮะ จากที่ผมได้ลองไปลองถ่ายดูนะครับอ่าและส่วนของกล้องหน้านะครับที่เป็นตัว O Display ตัวนี้นะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ยังมาพร้อม เอ ไอ Beauty ด้วยนะครับ ก็สามารถถ่ายหน้าสวยลงเฟซลงอะไรได้เลยนะฮะ และนอกจากภาพนิ่งแล้วครับ วิดีโอนะครับสำหรับตัว Samsung Note ยี่สิบ Ultra นะฮะก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับทำให้เราสามารถถ่ายวิดีโอที่แบบได้เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การเก็บเสียงของตัวนี้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยฮะและสามารถถ่ายได้ความคมชัดสูงสุดที่ แปด เค อ่ายังสามารถปรับแต่งวิดีโอได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Live Focus นะครับหรือว่าการปรับแต่งพวก bokeh นะฮะรวมไปถึงการสลับกล้องหน้ากล้องหลังระหว่างการถ่ายวิดีโออันตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็ยังมีตัว Super Steady นะครับที่สำหรับไว้กันสั่นด้วยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยจบทั้งภาพนิ่งแล้วก็ทั้งวิดีโอนะฮะ และในส่วนของการเล่นเกมนะครับตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตอบโจทย์คนเล่นเกมแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะเล่นกระตุกเล่นสะดุดหรือมันจะหน่วงๆนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่จะมีปัญหาที่แบบพอเล่นไปสักพักแล้วเครื่องจะร้อนนะฮะก็มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะฮะไม่ได้ร้อนเกินไปนะครับก็สรุปนะครับใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนอ่าเรียกว่าเป็นรุ่นเรือธงนะฮะ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองมากๆเลยนะครับเพราะนอกจากเรื่องรูปร่างหน้าตาของตัวนี้แล้วนะครับที่มีความว้าวความสวยงามนะครับเรายังได้สเปคที่แบบทรงพลังอีกด้วยนะครับทำให้ตัว Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ตัวนี้นะฮะเป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานจริงๆนะฮะส่วนราคานะครับตัว Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra ห้า จี นะฮะตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปลองจับกันได้นะครับที่ศูนย์ Samsung นะครับหรือร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับก็ไปลองจับไปลองเล่นกันดูนะครับส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมวิดีโอในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ผมก๊อฟนะครับก็ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.